ก็จะมาดูเลย แบบ ชวบ ก็สวัสดีท่านผู้ชมก่อนอีกครั้งเลยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในรายการ GAME MAN ตามเคยนะฮะ วันนี้
กันเนอะ
เราจะมาดู ว่าพลัง ที่เราจะใช้ วันนี้ไม่ได้มารีวิว อะไร รีวิวการฆ่า ซอมบี้แบบเกรียนเกรียน
มันหลบไปเห็นโซดาอะไร
ถามเอ้า
นะครับ
เมื่อกี้เขาเดียว ตอนนี้หยุดก่อนกินไม่ก็ได้
นะครับรอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวหากันว่าจะเอาอะไรดี อ๋อลืมไป เอาสีขาวแล้วกันธนู แป๊บนึงนะครับมันรอช้า เฮ้ยลืมไป เดี๋ยวผมตัดแล้วกัน นะครับก็กลับมาแล้วนะ นี่คือสปาวที่เราจะเสกกันเป็นซอมบี้ฮักนะ ที่มันจะกันแดดอะ เอาเฮ้ยลืมใส่ชุดเกราะ Water of f e r e เอาใส่แว่นกับปีกแล้วกันมันจะได้ดูมีเสน่ห์ ว้าว perfect ก็นะฮะไปเราไปเล่นกัน เราต้องเตรียมพร้อม ฟึบธนู ว้ายเจอไอ้จิ๋วเจอไอ้จิ๋ว อุ้ยอย่าเข้ามาเยอะ
อ้าวกงปิดไหมอ่ะ
เฮ้ย
ถ้ากงบอกไม่มีอะไรดู
นะ เฮ้ย เกือบจะไม่รอดฮะ โหยโดนตีครั้งหนึ่งเลย นะครับ
มีอะไรวะ
มองหน้าอ๋อมองหน้าอ๋อ
บ้า พวกบอกว่า อันนี้ปัญญาอ่อน
ใช่
พวกบอก เนี่ยเหมือนพวกบอกว่า
ปึ๊บ
พวกอยากได้อันนี้
โอ้ปัญญาอ่อนแล้วปัญญาอ่อนแล้ว
เราก็เลยบอกว่าไม่ได้เลยสักอัน เพราะว่าอันนี้ของเด็กปัญญาอ่อนเล่นว่า
ว้าว
ก็มันเล่นงานปัญญาอ่อน
เว้ยไอ้จิ๋วไอ้จิ๋ว
เด็กปัญญาอ่อนไอ้ตินกูจะต่อได้ไหมปัญญาอ่อน
อย่าเข้ามานะอุ้ย
อันนี้มาในนี้ด้วยนะ
เล่นเสียบหูฟัง
เฮ้ย
มันเคลื่อนไหวด้วยนะ
มันเห็นได้นะ
ลืม Ender Pearl What
ป้ารู้ได้ไง
แต่ไปดูมันก็รู้แล้วมันไหน จะเป็นกล่องนะ
อ๋อป้าเคยเห็นเหรอ
มันเดินได้
อย่านะแก
มันหมุนได้
ก่อนในห้างขายเนี่ยมันชุด
ก็เนี่ยในห้าง
หนึ่งกี่ตังค์วะเลย
ก็เนี่ยเดอะมอลล์
100 กว่าบาท
พวกเราคือหน่วยสำรวจที่ต้องออกไป
มันลดราคา
อย่ามายืนบังซิ
แล้วก็มันตั้งอยู่ตรงไอ้ ข้างๆไอ้ทางเดิน
เอ้ยจะไปอะไร ก็ไประ อุ้ย
มันก็บอกว่าอะไรวะ มันมีทำอะไรให้ดูก็ไม่รู้
มันต่ออีกเป็นดารางเลยมันบอกเอาไปยกไปไม่ได้นะมันว่า
อ๋อลืมไป ว่าผมใส่ชุดไม่ใช่ นี่
ไม่ได้เดียว
ว้าย เป็นไงฉันใส่ชุดมาแล้วแต่ไม่ใช่ชุดเกราะเพชรหรืออะไรหรอก
นอนอย่างวะ
ใกล้แล้วล่ะมั้ง เกินจะล้างมาละ
อ้าวยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งเหรอ
พูดอะไร
เป็นไงมีการเก็บเสบียงด้วยครับ
เก็บสักที
เฮ้ยเพื่อนมาเลยตีมา แกหมัดเดียวฉันสองหมัด วันเพลินวันเพลิน วันเพลิน
แล้วถุงยาอยู่ที่ไหนวะ
วันเพลิน วันเพลิน เฮ้ย
ยาไม่ได้อันนั้นน่ะนะซื้อมามันแก้เหงือกอักเสบเลยนะ
ก็เนี่ยว่าอยู่เนี่ย
ใช่ปะ
แล้วก็ปวดด้วย
เราต้องไม่ตาย โอเคงั้นเราเปลี่ยนชุดเกราะกันก่อนแล้วกัน อันไหนชุดเกราะเพชรอ่ะ
แต่ว่านี่แม่ง
อ๋อนี่ไง
วิซี
ฉันคือคุณหมอ นะเดี๋ยวเราจะเป็นวันพันแมนสักแป๊บ โอ้ย วันพัน วันพันวันพัน อย่าเข้ามา ซาแล้วนะ เป็นงี้เลย งั้นเดี๋ยวผมจะส่องให้เห็นตัวแล้วกันเนาะ
บ้า ง่วงบ้าแล้ว
กูฟ้องแม่
ว่า
มึงปากเสีย
อะไร
ปากจอจอไง
ย่อ เราจะตายแน่เลยครับ เลือด หลอดอาหารเนี่ยดู เหลือ1 ขีดไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละเหลือ3 ขีด ไอ้นี่ฉันสงสัยมานานนะ
เสียงนานเลย แล้วเวลาไปเล่นไก่
แค่เกม
เวลาไปเล่นไก่ทีมเล่นอะไร
ก็เล่นนี้แหละ กกนกางเกงในใครไม่ใส่มาโรงเรียนทุกๆวัน
มันก็มีคนละอันนะ
ใช่คนละเครื่อง พูดเลย
อุ้ยเจ๋ออุ้ยเจ๋ออุ้ย มันไม่ตกแล้วนะดูแล้ว
เอ้ย water fan
กวนตีนไงกูไปถึงตกไง
เมื่อกี้แม่งทำท่าจะตกแรงแม่งมืด
น่าโคตรฟิว มีเพชร
บ้าเลยไม่กล้ารดน้ำต้นไม้
มีทอง
ป้าไหนวะ
ป้าตรงข้าม
ทองเรือไม่รู้ครับ
ไม่รู้ป้าทางผมไม่
เนี่ยแหละทองของแท้
ต้นไม้ไม่
อันนี้เหล็ก โอเค ครับ ก็เราจบไปกันเลยดีไหม ไม่เอาดีกว่านะสู้ต่อก็ได้ เพื่อธรรมชาติ เฮ้ยเจ้า วิโดนตีตูด ไป ไม่ดับ อุ้ย ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยตายแน่นอนตาย โอ้ย
<laughs> มันบอกว่าหาว่าเท่าไหร่ เราบอกว่า599บอกไอ้ควายโว้ มันก็พูดอะไรไม่รู้เสร็จจะบอกว่าของมึงอะ2 กล่อง 100เหรอบอกควาย2 บาท มันบอกว่าของกูมันคงไม่ชอบ บอกไหมอะ
ก็เรามี
มันบอกเขากูยังไม่ชอบเลยมันบอก
ของกิน
หญิง แล้วเราก็เลยบอกว่ามันบอกว่ามันอยากได้รถไฟหญิงบอกว่ารถไฟมีรถป่ะ บอกไม่มีมีคันหนึ่ง กล่องเล็ก3กล่องร้อย
แล้วกองใหญ่ด้วย
ไม่ ฮะ
ตายแน่เลยครับผมเนี่ย
กองใหญ่ด้วย
จะแคสไม่ถึง
กล่องใหญ่เหรอ ก็สองฝามั้ง
15 นะฮะ
ทั้งหมดอ่ะ
ไอ้กล่องเล็กก็3กล่องร้อย
แล้วกองใหญ่ไม่มีกอง กองบาล
200กว่า
ฉันจะเสียสละเพื่อชาติ
อันนี้สองกล่อง กล่องเล็กสามกล่อง
อันนั้น3 กล่องร้อยไม่รู้ไปไหน
เพราะฉะนั้นแกะมาสองกล่อง ก็เท่ากับ ที่จะมองขาย
มันก็คงเหมือนรวมกันมาแหละ ให้น้อยให้หญิงหรือเปล่าแล้วก็ไอออยด้วยหรือเปล่า
ผมคือนินจาฮาตาริ ความดีที่ผมทำไว้ก็คือช่วยเหลือประชาชนจากอุลตร้าแมน ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ความดีที่ผมทำเนี่ย
หลบไปเด้ นี่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
กล่องใหญ่2ฝาเขาบอกอยู่นั่นน่ะ
นี่แน่ นี่แน่
2ฝา2ฝา
นี่แน่
สองฝา
ก็มีเลือดเพิ่มขึ้นมาแล้ว
แล้วมันมึงไม่ซื้อชุดเหรอ
เต็มแล้ว
เขาบอกเลข3อ่ะป๊า
เลขสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่มี 3เหรอ
โอ้ย
อีคิวกล่องเล็กมีกี่กล่อง
3อ่ะ
3นะ
ครับก็
กงแม่งมั่ว กงบอกมี2
สามแกะมาสอง
ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ